มาอีกแล้วครับท่าน ยู เอส บี เอ็ม พี สาม แฟลชไดร์ฟเพลงนะจ๊ะ ชุดนี้ของ Movie นะครับ ลูกทุ่งเมดเล่สามช่ามันระเบิด ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะจ๊ะ ชุดนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ เพลงนะครับ ลองมาฟังตัวอย่างเพลงกันนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย